สวัสดีค่ะยินดีต้อนผมเข้าตาอีดอก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Fact Friday with FAFAA รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ หรือไม่น่าสนใจ แต่รู้ไว้ก็ดีสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือหรือทำ research เอง คลิกมาฟังกันได้พร้อมกับดูนี่ <laughs> แต่งหน้าไปด้วย ก่อนหน้านี้นะได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับเทพเจ้ากรีกก็คือ เมดูซ่า มาดูเซ่ก็เลยมีคน request ขอเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้ากรีกเพิ่มขึ้นนะคะ และด้วยความที่มันยังมีกลิ่นอายของวันฮาโลวีนนะเนาะวันแห่งความตายอ่ะ วันนี้ก็เลยมานำเสนอเทพเจ้า Hades Hades เป็นเทพเจ้าแห่งอะไร และเรื่องราวของนางมีที่มาที่ไปว่าอย่างไร อยากรู้กันไหม <laughs> ไปฟังกันเลยจ้ะ เฮดีสหรือ Hades มีอีกชื่อเรียกหนึ่งที่ชาวโรมันเรียกกันก็คือพลูโต เป็นเทพเจ้าแห่งนรก เทพเจ้าแห่งโลกใต้พิภพ แล้วก็อาจเทพเจ้าแห่งโลกหลังความตาย ว้าว ในตำนาน greek mythology เนี่ยเฮดีสมีศักดิ์เป็นถึงพี่ชายของเทพเจ้าซูส ราชาแห่งเทพทั้งปวง แล้วก็เทพเจ้าโพไซดอน ราชาแห่ง ท้องทะเล และนอกจากจะเป็นเทพเจ้าแห่งนรกแล้วเนี่ยนางยังเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์สิน ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้พิภพเนี่ยจะตกเป็นของนางหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสายแร่ทองคำหรือเพชรนิลจินดาเนี่ยเป็นของนางหมดเลย แล้วมันยังหมายถึงว่าทรัพย์สินทุกอย่างของสิ่งมีชีวิตที่ตายไปอ่ะก็จะตกเป็นของนางเช่นกัน ประกันชีวิตก็ทำไม่ได้ มรดกเหรอ อย่าหวังเลยทำไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นนางจึงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อว่าดิสซึ่งแปลตรงตัวเลยแปลว่าทรัพย์สิน หลายชื่อหลายแซ่อีดอก แต่ทีนี้ถ้าเราไปอ่านตามตำนานเทพเจ้ากรีกเนี่ยเราก็จะไม่พบชื่อของเฮดิสอยู่ในบรรดาเทพเจ้าบนโอลิมปัส โอลิมปัสคืออารมณ์เหมือนสวงสวรรค์น่ะ เพราะว่าเฮดิสมีความ sassy มีความมืดมน มีความปีศาจ เทพเจ้าองค์อื่นๆไม่อยากเสวนาด้วย เฮดิสก็แบบ อีดอกไม่คุยก็ไม่คุยดิกูก็ไม่อยากคุยกับพวกมึงเหมือนกัน โอเค นอกจากเฮดิสจะเป็นเทพเจ้าแห่งยมโลกแล้วนะ ชื่อของนางเองก็ยังหมายถึงยมโลกด้วย คือมันมาจากคำว่า the house of Hades ก็คือบ้านเฮดิสอะนรกอะพอมันมีคนตายเนี่ยเหล่าวิญญาณก็จะเดินทางตรงดิ่งไปยังนรกใช่ไหมเพื่อรับการพิพากษา โดยที่พอไปถึงนรกแล้วเนี่ยพวกเขาจะต้องนั่งเรือแจวข้ามฝั่งไปเพราะนรกไม่ได้เดินไปง่ายๆเหมือนไปเซเว่นอีเลฟเว่นแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่านรกมี service ให้วิญญาณไม่ต้องแจวเอง เรือแจวเป็นของเครอน เครอนคือผู้แจวเรือไปนรกกันนะ service นี้นะคะวิญญาณมีหน้าที่แค่จ่ายค่าเรือให้เครอนก็พอ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเครอนก็จะปฏิเสธวิญญาณบางดวงด้วยเหตุผลที่ว่า ถ้าศพของคุณไม่ได้ถูกฝังหรือทำพิธีที่ถูกต้องและสมบูรณ์ คุณจะไม่มีสิทธิ์ไปยังนรก ซึ่งมันเป็นที่มาว่าทำไมเวลาคนตายเวลาเขาทำศพเนี่ยเขาจะเอาเหรียญวางไว้ที่ดวงตาทั้งสองข้างของศพอ่ะเพื่อให้ศพเนี่ยเอาติดตัวไปยังนรกเพื่อจ่ายเงินให้กับเครอนไง ซึ่งในศาสนาพุทธก็มีป้าที่ให้อมเหรียญอ่ะพอเหล่าวิญญาณได้จ่ายเงินให้กับเครอนนะคะ นางก็จะพาเหล่าวิญญาณเนี่ยแจวมาแจวจ้ำจึงข้ามแม่น้ำสติกส์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแม่น้ำแห่งความเกลียดชัง แจวผ่านประตูนรก 7 ครั้งต่อวัน ที่หน้าประตูนรกนะคะ ก็จะมีสุนัขสามหัวตัวเบ้อเร่อเลยนะ ยืนเฝ้าอยู่มีนามว่าเซอร์บิรัส คุ้นไหม เหมือนฟลัฟฟี่ในแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ซึ่งเซอร์บิรัสนะคะจะมีหน้าที่เฝ้ามองให้เหล่าวิญญาณเดินทางเข้าไปในนรก และเฝ้าระวังไม่ให้เหล่าวิญญาณนั้นน่ะหนีออกมาจากนรกได้ ใครจะกล้าหนีดอก เหล่าวิญญาณที่ได้รับการพิพากษาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะถูกส่งไปยังนรกชั้นต่างๆ ตามความเหมาะสม อย่างเช่นนรกชั้น Asphodel Meadows เป็นนรกสำหรับคนที่ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรใหญ่หลวงหรอก แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่น่าจดจำ คือมีชีวิตอยู่แบบเช้าชามเย็นชามอะ ตกนรกนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าจะรอด นรกชั้น Mourning Field สำหรับคนที่เสียเวลาไปกับความรักที่ไม่สมหวัง หลงงมงายอยู่กับความรักที่เขาไม่ได้รักเรา ตกนรกค่ะ เจ็บจากความรักยังไม่พอมึงชวดสวรรค์ด้วย และนรกชั้นอลีเซียม คือนรกสำหรับเหล่าครึ่งคนครึ่งเทพ เหล่าฮีโร่ หรือแม้แต่คนปกติทั่วไปที่ทำคุณงามความดีไว้อย่างล้นหลามตอนมีชีวิตอยู่ก็สามารถเข้าไปได้เช่นกัน และณที่แห่งนี้นะเหล่าวิญญาณเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ในการตัดสินใจว่าอยากจะไปต่อใน Isles of the Blessed เพื่อใช้ชีวิต eternity เพื่อใช้ชีวิตแบบตลอดกาลมีความสุขสถานที่ที่บริสุทธิ์ หรืออยากจะไปเกิดใหม่ ใครจะไปเกิดใหม่หรอกูถามจริง แต่ระหว่างการพิพากษาถ้าพบว่าดวงวิญญาณดวงไหนมีความชั่วมีความบาปหนาสุดๆเนี่ย ดวงวิญญาณนั้นก็จะถูกส่งไปชั้นทาทารัส ทาทารัสเป็นนรกชั้นที่ลึกที่สุด มืดมนที่สุด น่ากลัวที่สุด เป็นที่ที่เหล่าวิญญาณที่ชั่วช้าบาปหนาจะอยู่ที่นั่นและจองจำไปตลอดกาล แต่ก็คงไม่เหงาหรอก เพราะว่าถ้าไปที่นั่นเนี่ย ก็น่าจะเจอเพื่อนเยอะอยู่ <laughs> ไว้เจอกันนะคะ มาดูเรื่องที่น่าสนใจของเฮดีสกันดีกว่า เรื่องความรัก รักเดียวของเจนจิราเนี่ยมีชื่อว่าเทพเจ้าเพอร์ซิโฟเน่ เพอร์ซิโฟเน่เป็นลูกสาวของเทพเจ้าซูสกับดิมิเทอร์ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งธัญพืช และก็เช่นเดียวกับเราๆทุกคนนะคะ เพอร์ซิโฟเน่ก็มีความตั้งใจเป็นของตัวเอง นั่นก็คือนางอยากที่จะครองตนเป็นสาวพรหมจรรย์ ซึ่งความตั้งใจเนี้ยมันทำให้เทพอโฟไดต์ซึ่งเป็นเทพแห่งความรักรู้สึกหงุดหงิดอะ คือมันมีหลายเทพเหลือเกินที่อยากจะครองตนเป็นพรหมจรรย์นะแล้วกูเป็นเทพแห่งความรักก็จะมีกูไว้ทำเพื่ออะไรอะอโฟไดก็เลยคิดแผนขึ้นมาที่จะจับคู่เฮดีสกับเพอร์ซิโฟเน่โดยการส่งอีรอสเทพเจ้าแห่งกาม กามเทพ <laughs> ส่งไปด้อมๆมองๆ เพื่อจะหาโอกาสที่จะทำให้เฮดีสตกหลุมรักเพอร์ซิโฟเน่ให้ได้ อยู่มาวันหนึ่งเฮดีสที่ขึ้นมาบนพื้นโลกนะมาทำธุระปะปังอะไรของนางอ่ะ อีนางอีรอสเห็นก็เป็นโอกาสใช่ไหมก็เลยยิงศรเข้ามาปักเข้าไปที่ใจของเฮดีส เฮดีสลืมตาขึ้นมาเห็นแม่คนสวยเพอร์ซิโฟเน่เป็นคนแรก เพอร์ซิโฟเน่ผู้ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานสาวของนางเองอ่ะ ก็เลยตกหลุมรักหัวปักหัวปามเลย หลานสาวนะอีดอก เพอร์ซิโฟเน่ที่กำลังร่ายรำร้องเพลงปลุกเหล่าชีวิตชีวาเหล่าดอกไม้ต้นไม้บนผืนโลกกิจกรรมคนสวยอะเฮดีสเห็นเข้าก็จู่โจมแล้วก็อุ้มเพอร์ซิโฟเน่ขึ้นรถม้าควบดิ่งลงไปที่นรก ขืนใจเพอร์ซิโฟเน่และแต่งตั้งให้นางเป็นราชินีแห่งโลกใต้พิภพ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากแม่ ตัดภาพมาที่ดิมิเทอร์ ดิมิเทอร์ผู้เป็นแม่ของเพอร์ซิโฟเน่ก็โศกเศร้าเสียใจลูกสาวโดนลักพาตัวไปใช่ไหมซ้ำยังต้องมาเห็นเหล่าพืชพันธุ์ธัญญาหารดอกไม้ต้นไม้เหี่ยวเฉาอะทำให้มนุษย์โลกเนี่ยเดือดร้อน ก็คือไม่เป็นอันทำอะไรเลยอะมันก็ร้อนไปยังเทพเจ้าซุส ซึ่งตอนนี้มีฐานะเป็นทั้งพ่อตาและน้องชายของเฮดีสก็จะต้องเรียกเฮดีสขึ้นมาที่โอลิมปัสเนาะเจรจากันหน่อย อีดอกคืนแม่เขาไปเถอะอีเฮดีสก็บอกแหมก็อยากจะคืนอยู่หรอก แต่ระหว่างที่อยู่ใต้โลกพิภพเนี่ยเพอร์ซิโฟเน่คนสวยได้กินเมล็ดทับทิมยมโลกไปแล้ว 3 เม็ดเลย ซึ่งตามสัญญาแล้วเนี่ยใครก็ตามที่กินเมล็ดทับทิมยมโลกไปถึง 3 เม็ดเนี่ยก็จะผูกพันธสัญญาต้องอยู่ในโลกใต้พิภพไปตลอดกาล บูยาซูสคือแบบ ก็เลยตัดสินใจว่าอะทำข้อตกลงกันใหม่ละกันนะมึงนะไอ้ดอกอย่าเยอะ กูก็ไม่อยากมีปัญหาเหมือนกัน เอางี้ให้เพอร์ซิโฟเน่เขาขึ้นมาอยู่กับแม่เขาสัก9 เดือนบนโลก และอีก3 เดือนที่เหลือก็ไปอยู่กับมึงในนรกละกัน แฟร์อีดอก แฟร์มาก แฟร์ตรงไหนกูถามแล้วเฮดิสก็บอกอะตกลง น้องว่าแฟร์พี่ก็ว่าแฟร์เว้ย และมันก็เป็นอย่างนี้เรื่อยมานะคะ ตลอด 3 เดือนที่เพอร์ซิโฟเน่ไม่อยู่กับดิมิเทอร์เนี่ย เทพดิมิเทอร์ก็ร้องห่มร้องไห้โศกเศร้าเสียใจทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารไม่เจริญเติบโต แห้งแล้งเหี่ยวเฉา และในขณะเดียวกัน 9 เดือนที่เหลือเมื่อลูกขึ้นมาอยู่ด้วยเนี่ย ต้นไม้ก็เจริญงอกงาม อบอุ่น ดอกไม้ผลิบาน ผลหมากรากไม้ อุดมสมบูรณ์มันแปลว่าอะไร แปลว่านี่คือที่มาของฤดูกาลต่างๆนั่นเอง <laughs> yeah ทำให้แต่นั้นต่อมาเทพเจ้าเพอร์ซิโฟเน่คนสวยได้กลายเป็นเทพเจ้าแห่งฤดูใบไม้ผลิไปโดยปริยาย แต่ด้วยความที่เฮดีสนางมีสิทธิ์ในทรัพย์สินต่างๆใต้พื้นพิภพใช่ไหมก็คือรวยอะไฮโซอะก็เลยทำให้นางกลายเป็นที่หมายปองของเหล่าสาวๆพราย โดยเฉพาะนางมินเท มินเทนะคะเป็นนางพรายที่หลงรักเฮดีสอย่างหัวปักหัวปลำเลยอะคือโอ้โห Bad boy ชอบอะเห็นแล้วสะท้านเครื่องในดอก มันทำให้ทุกครั้งที่เวลาเฮดิสออกเดินทางไปไหนตอนไหนเนี่ยนางมินเทก็จะพยายามไปดักทาง แล้วก็เต้นยั่วยวนร่ายรำเฮดีสอะซึ่งเฮดีสไม่ได้สนใจนะ แต่อีกคนที่สนใจอะคือเฟอร์ซิโฟเน่ยั่วผัวกูเหรออีพรายเฟอร์ซิโฟเน่ก็เลยทำการสาปมินเทให้กลายเป็นต้นมิ้นไปตลอดกาลซึ่งเฮดีสเห็นเข้าก็รู้สึก โถ น่าสงสารเฮดีสก็เลยแต่งตั้งต้นมิ้นท์เนี่ยให้เป็นต้นไม้ประจำตัวของตัวเองตลอดมา ซึ่งมันกลายเป็นที่มาว่าทำไมชาว greek โบราณมักจะใช้ต้นมิ้นท์ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในการทำศพอะไรเงี้ย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะถูกแต่งขึ้นมาเพื่อใช้ในการอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ว่าเรื่องราวนั้นมันจะวนเวียนอลวนวกวนขนาดไหนก็แล้วแต่สุดท้ายตอนจบมันก็จะง่ายๆอ่ะเหมือนเมื่อกี้เล่ามาตั้งเยอะอ่ะสุดท้ายอะไรอ่ะกำเนิดฤดูกาลมันสะท้อนได้ว่าชาว greek โบราณเนี่ยนางใกล้ชิดกับธรรมชาติมากนางยกให้เป็นเทพเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การบูชา เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติที่มันเชื่อมโยงกับธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่ากลัวว่าจะมีการล่วงเกินหรือทำให้ธรรมชาติ AKA เทพพิโรธได้ มันก็น่ารักดีนะนี่มองว่ามันเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งที่มันทำให้คนและธรรมชาติอยู่ด้วยกันอย่างสมดุล คือธรรมชาติเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วว่าเขาจะมาก้าวล่วงอะไรเรา คือมันเป็นไปตามครรลองของมันนะแต่อีที่น่าเป็นห่วงก็คือมนุษย์เนี่ยแหละที่จะไปก้าวล่วงเขาเหลือเกิน มันก็เลยกลายเป็นที่มาของตำนานเหล่านี้นะ ด้วยความที่อยากจะปกป้องทั้งตัวธรรมชาติ แล้วก็ปกป้องทั้งมนุษย์ด้วยกันเองด้วยอ่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราอยู่ด้วยกันอย่างไม่สมดุลน่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งมันก็จะพังใช่ไหมแล้วพออย่างใดอย่างหนึ่งพังอ่ะ อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่รอด มันก็พังกันไปหมดอ่ะ และนั่นนะคะก็คือเรื่องราวคร่าวๆของตำนานเทพเจ้าเฮดีส เทพเจ้าแห่งยมโลก มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะติชมกันมาได้ หรืออยากจะคอมเมนต์บอกเรื่องราวให้ทำใน episode หน้าๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเดียวกัน ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บอกทุกรอบ ทำด้วย แล้วมาเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าๆ เพราะนี่คือ Fun Fact Friday with FAFAA